สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับสู่เกม Far Cry ภาค ห้า แหมเกมนี้ก็ออกมาหลายปีแล้วนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเลยวันนี้นะครับผมเราจะมาทำภารกิจนี่เลยผม mark ไว้แล้วเป็น Ray Anson Aviator เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามันจะเป็นภารกิจเกี่ยวกับเกี่ยวกับอะไรแต่ขึ้นชื่อว่า Aviator เนี่ยต้องไปเกี่ยวกับเครื่องบินอะไรแน่ๆเลยครับเพราะงั้นเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับผม ชิวๆนะครับเกมนี้ไม่มีอะไรใหม่เท่าไหร่ครับก็เรียกได้ว่าเพิ่งได้เกมมาก็เอามาเล่นหน่อยนะครับ พอดีเพิ่งมีเงินซื้อนะ <laughs> เกาะแห่งนี้นี่มันเกาะของเกม Far Cry แม่งเถื่อนอยู่แล้วครับขับไปขับมาโดนยิงปาดหน้าหายเลยครับ โอเคทุกคนใกล้ถึงแล้วผมกำลังคิดว่าถ้าเกิดว่าเราเอาฮอมาเนี่ยมันจะไวกว่าหรือเปล่าวะ <laughs> แต่ช่างแม่งครับใกล้ถึงแล้วโอเคเจ็ดร้อยกว่าเมตรเลยเหรอวะ จอดแม่งเลยตรงนี้โอเค มาทุกคน เปิดก่อนเลย มีใครไหม มีเยอะโคตรๆอืมผมเอาไงดีเราจะ stealth ไหมเราไม่มีค่อยมีของ stealth นะแต่ว่าช่างแม่งครับตอนนี้ดูก่อนนะมีหนึ่งสองสามสี่คนตัวประกันหนึ่งคนครับ โอเคค่อยๆไปครับจังหวะนี้ เราไม่รีบอยู่แล้วครับมี sniper อืม ตัวดีเลยครับไปเคลียร์ข้างบนก่อนดีกว่าอย่างนี้โอเคผมต้องเอาข้างบนก่อนข้างบนเป็น machine gun แบบปืนโคตรใหญ่ แล้วมีบันไดให้พร้อมแบบนี้ครับ บอกเลยว่าไม่รอด แม่คิดถึง feeling สมัย Far Cry สามจัง โอเค อย่าเห็นนะไม่เห็นหรอกมันโง่ยังไงแล้วฉีกถุงเลเรียบร้อยครับมันนี่โอ้โหจริงๆผมสามารถสาดได้เลยนะเนี่ย เฮ้ยเอาไงดี โอ้โหคนเยอะนะแต่ อุ้ย มี machine gun อยู่ในมือแบบเนี้ย มันก็ชิลแล้วดิแล้วผมจะกลัวอะไรครับ มาทุกคนเตรียมตัวมัน เปิดเลย เปิดเลยครับยาวๆยิงถล่ม ไปเลยระเบิดบึ้ม ระเบิดบึ้ม แค่นั้นยิงไปก่อนเฮ้ยเฮ้ยนั่นไม่ใช่ อยู่ไหน อยู่ไหนครับ อืมเฮ้ย air support เหรอ มันมี air support ด้วยเหรอ ไปก่อน อะไรวะไม่ได้อ่านซับด้วย เฮ้ย air support จริงด้วยเหี้ยโอ้โหชิบหายแล้วกูต้องไปทางไหนเนี่ย ผมวิ่งแบบนี้เลยเอาผมปล่อยก่อนแล้วกัน มานี่ อยู่ไหน incoming แล้วโอ้ยเลยหลบก่อนหาที่หลบ ประตูเข้าไม่ได้อีกโอ้โหดีจริงๆแล้วเพลงอย่างบิวแล้วคนหายไปไหนหมดวะเนี่ย เขาได้ อะไรไม่รู้เก็บมาก่อนอันนี้อะไร มายังไม่อ่านเหลืออะไรอีกไหมข้างบนเหรอมีอะไรวะข้างบน เฮ้ย ใครมันเก็บ machine gun ผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหแม่ง air support ใช่ไหมกูจัดให้ กูจัดให้เน้นๆเอาไปเลยเต็มๆจบไหม ร่วง ต้องร่วงแล้วแบบนี้แน่นอนการันตี <laughs> ฮ่า เรียบร้อยครับ fall end โอเคจบเป็นที่เรียบร้อยหนึ่งภารกิจเดี๋ยวเรามาต่อกันอีกสักภารกิจแล้วกันนะครับทุกคนพอดีเอ้าเดี๋ยว <laughs> ไม่ใช่นี่หว่าอันนี้มันทางผ่านโอเคไปกันต่อขอโทษขอโทษ กำลังจะบอกว่าเรามาต่อกันอีกสักภารกิจแต่ว่ามันเป็นทางผ่าน โอเคครับน่าจะใกล้ถึงแล้วมั้ง เฮ้ยมี Air Defender อ๋อไม่ใช่ มี Air Support ด้วยเหรออย่าบอกนะว่าภารกิจเราจะได้เออเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรวะ ขับเครื่องบินโอเคครับไปกันก่อน อยู่ตรงนี้ใช่ไหมใส่แม็กก่อนให้เรียบร้อยครับ เข้าไปเลยแล้วกันทุกคน โอเคโอ้โห เดี๋ยว อะไรวะเนี่ย เพียบเลย มันยิงกันอยู่ตรงไหนวะ โอเคทุกคนผมน่าจะเห็นแล้วล่ะ ขึ้นบนก่อนแล้วกันนะ คือยิงกันนัวจัดเลยครับ มา ผมว่าข้างบนนี่แหละได้มุมมองที่กว้างกว้างจริงวะ โอเคทุกคนกว้างแบบนี้ นำล่องไปก่อนไปเลย เน้นเน้น สามลูกไปเลยครับ ยิง ยาโอ้โหไม่มีไม่มีดอทด้วย ยิงสดหนึ่งแม็กไม่ร่วง ยิงเข้าไป หลบหลังใช่ไหม มันยิงไม่โดนแล้วเนี่ยปืนมันคุมยากแล้วเนี่ยอยู่ไหนครับ มาครับ โหทุกคนไม่ไหววะลงแล้วกันนะ เดี๋ยวเราไปนวลข้างล่างดีกว่าครับ มา ข้างบนไม่สู้ เปิดตรงนี้แหละมาครับ มาเลยระยะใกล้เนี่ยผมไม่แพ้ใครอยู่แล้ว หมดไหมหมด แค่นั้นครับ เหลือปะเนี่ยไม่เหลือแล้วครับคุยได้
We're fucking trapped!
เอา
I swear to God, I'm gonna kill that son of a bitch, John Seed.
ติดทรัพใคร วะ
You see them Peggies take off of my plane? I need it back. That was our only chance of getting out. Look, I'd go myself, but my wife's pregnant and due any second, and I just don't know what I'm supposed to do.
มันเอาอะไรไปนะเครื่อง บินเหรอ
I mean, without that plane, we're fucked.
เอาชิบหายโอเคครับเราน่าจะต้องไปเอาเครื่องบินมาให้แม่ง
My family needs your help.
โอเค
I'm sorry.
เราทำเพื่อครอบครัวนาย
I'm emotional.
นายก็ทำเพื่อเราแล้วกันนะ
Name's Nick, by the way.
Look, if I know the cult, they've taken my plane to John Seed's ranch. It's got the only other airstrip big enough to land the thing. I know.
อะไรวะเนี่ยไอ้เชี่ยแม่งกวนสติกูคนกำลังคุยอยู่อีเวน เอาเสร็จยัง คนกำลังคุยอยู่ไอเวนขับรถปาดหน้า เอาคุยไม่ได้เลยทีนี้โอเค
Well, that plane was our ticket out of here. All right. Now, I know it's a lot to
โอเคครับ มา ข้ามไป
plane and bring it back so I can get my family out of here.
มาครับ วิงแมนไปกันต่อครับภารกิจวิงแมนอยู่ตรงไหนวะตรงนู้นโอเคขอเก็บของก่อนนะ เอารถคันนี้ไปนี่แหละ Let's go ครับ ได้เวลาหกร้อยกว่าเมตรได้อยู่ โอเคครับทุกคนร้อยกว่าเมตรเท่านั้น เตรียมตัวครับเตรียมตัวปะทะผมเจอแล้ว ส่องก่อนเลยครับ มีโคตรเยอะ อันนี้ยังไม่ถึงใช่ไหม อันนี้มันเป็นทางผ่านว่ะเอาสักหน่อยไหมทุกคน เอาสักหน่อยก็ดีครับ อุ้ยเยอะด้วยเนี่ย ไม่น่าทางผ่านว่ะ ถ้าเรา disable อ่าตรง สัญญาณเรียกกำลังเสริมได้นี่ก็สบายขึ้นเยอะครับ โอเคแป๊บนะมาหาทางก่อน ก่อนอื่นกูต้องเลิกเดินติดต้นไม้ให้ได้ก่อน ปาดเตะเข้าไปเลยจบวิ่งหนีแบบ Assassin's Creed สไลด์หนอนแค่นั้น มีไหมตรงนี้ โอเคครับเงียบ เข้าเลย Disable นานด้วย อย่าเพิ่งเห็นนะ โอเคเรียบร้อยมาได้เวลามันเลยพวกเปรต ข้างบนอาจจะมีครับ ไม่ต้องชกคอเสยไปอีกทีเรียบร้อยครับ ในบ้านมีใครไหมถ้ามีก็จบอะแค่นั้น หยิบเงินมาก่อนเลยอันดับแรกโอ้โหของดีครับแต่ว่าอย่าพึ่ง ยังไม่อยากนัวแถวนี้ อันนี้อะไรไม่เอาครับไม่อยากฟัง ข้างหน้ามีหนึ่ง โอเคครับ อืม บ้านดูมีฐานะอันเนี้ย โอเคแป๊บหนึ่งนะทุกคนเราขึ้นไปข้างบนก่อนครับ เฮ้ยยังก่อน เดินมาเดินมาเดินมา ไม่เดินไหนเหรอ ไม่เดินไม่เป็นไรครับ ไม่เดินผมก็ไม่ไป แถวนี้น่าจะมีครับ หนึ่งคน เดี๋ยวเห็นไม่ได้ เหมือนมีคนได้ยินเสียง เฮ้ยชิบหาย อืมไม่สตงสเตลอะไรมันแล้ว บวกเลยแล้วกัน บวกเลยแล้วกัน โอเค มาก่อนเลยปืนตุ้มจิ๋ว ขอเข้าบ้านก่อนอย่าพึ่งใจเย็นไอ้หนุ่มทำอะไรพี่หืม ไอ้ทำอะไร สาดไปเลยให้หมดแม้ใครมันเรียกกำลังเสริมวะเนี่ยอยู่ไหนวะโอ้โหแม่งปาเอาปาระเบิดโดนเพื่อนเองเออดีว่ะขอบคุณนะ ช่วยได้เยอะเลยโอเคผมมีปืนตุ้มจิ๋วอยู่หนึ่งกระบอกครับ ปาดเข้าไปยังไม่ตายปาดไปอีกหนึ่ง เรียกไปอีกโอ้โหนี่ผมเป็นไครสิสหรือเปล่าวะ ไหน อยู่ข้างบนทำไมไม่ต้อง โอเคอย่าพึ่ง เปลี่ยนปืนก่อน นี่แหละสู้ระยะไกลได้ โหแล้วเพื่อนมันอย่างเยอะเดี๋ยวเดี๋ยว เอาระเบิดไปเลยยิงยับยั้ง ไปก่อน หมดไหมหมด เกลี้ยงผมต้องการปืนกลไม่ไม่เอาแอสซอลแบบนี้ ยิงไปเลยสามตัวรวด เฮ้ยเฮ้ยมันเอาอะไรมาวะเนี่ย เข้าประตูไปก่อนใจเย็นๆพ่อหนุ่มกูเจอแล้วเครื่องบินแต่ว่ากูยังเก็บไม่ได้แป๊บนึงไปก่อน โหอยู่ไหนวะ ตรงนู้นอีกหนึ่งตัว มองไม่เห็นโอ้ช่างแม่งไม่ยิงแล้วครับยิงอย่างกาก <laughs> ไหนเนี่ยไม่มีปืนได้เลยเหรอ ไม้เบสบอลมาทำไมวะ เดี๋ยวก่อน ไปหลบหลังต้นไม้ทำไมเรา ขอปืนให้ผมหน่อยคนนี้ นั่นแหละที่ผมต้องการต้องแบบนี้ ใช้ปืนเดิมครับโอเคหนึ่งคนแค่นั้น เอาระเบิดไปเลยเน้นๆนี่ซีดเรนจ์ แจ่มๆครับบอกเลย กูยึดทั้งฐานครับคนเดียววิ่งยังกับแบบใส่ชุดนาโนสูทของไครซิส ไอ้บ้า จบ <laughs> โคตรปั่น โอเคเรียบร้อยครับ อันนี้คือ แล้วก็นิกเพลนนิกเพลนนิกเพลนเออมันเข้าตรงไหนวะผมลืมแล้ว ตอนแรกผมเข้าตรงไหนตรงนี้ โอเค มา เตรียมตัวทุกคน ได้เวลาขับเครื่องบิน ไป ขับยังไงวะ A roll left right เอ่อ accurate โอเค pitch down H bomber view machine gun ได้ด้วยเหรอ โอเคครับ เอ่อ เดี๋ยวไปหารันเวย์ก่อนนี่ไงรันเวย์เราใช่ไหม โอเคครับผมเจอแล้ว มา เตรียมตัวทุกคน เราจะเป็น aviator กันครับ Take off ในสาม สอง หนึ่ง let's go ครับปืนมาแล้วครับผมเขาเรียกว่า increase speed นะ cruise ทำไมมันช้าจังวะ ตายแล้วขึ้นไปแล้วครับจังหวะนี้ แค่นั้น บิน บินขึ้น เป็น aviator ครับ นี่ต้องไปทางไหนวะ โอเคครับ ค่อนข้างขับยากแต่ว่าสนุกดีครับ มี machine gun ให้ด้วย มันละทีนี้ โอเค ไปต่อครับ ขับยากอยู่นิดนึง แต่ว่าสนุกดีครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนเห็นด้วยเหรอ ยังก่อนพ่อหนุ่ม นายเห็นก็เห็นไป เฮ้ย มีทิ้งบอมด้วยว่ะ มันละทีนี้ครับ ทิ้งบอมยังไงวะ ไปก่อนครับ เลี้ยว เลี้ยวนิดนึง ยอพีชเข้าไปเรียบร้อยครับผม โอ้โหโคตรตึง ยาวๆครับแบบนี้ โรเรียบร้อยครับ โอเคต้องลงไปข้างล่างเฮ้ยดิ่งเกินดิ่งเกิน <laughs> โอเค มาค่อยๆครับทีละนิดโอเคบินเรียบบินเรียบโอ้โหกล้าบินได้ไงวะของจริงทำแบบนี้คือมึงมึงเอ้ยโดนด่าไตห่าครับ มาครับโอ้โหคิดถึงคิดอันนี้คือทำให้ผมคิดถึง Top Gun อยู่นะ <laughs> ค่อยๆช้าๆมันเป็นอ่าเครื่องบินน้ำนะ แต่ว่าจอดด้วยความเร็วขนาดนี้ก็ไม่ไหวครับโอเคครับค่อยๆโอเคเฮ้ยเกือบแตกโอเคครับชิวๆช้าๆช้าๆไต่ระดับไว้ครับไต่ระดับไว้เราต้องเอาไปคืนไอ้นิกให้ได้จะมาทำตกตอนนี้ก็ใช่เรื่อง ยาวๆไปโอเค bank right ครับเลี้ยวขวาเรียกว่าหักขวานี่แหละโอเคโอ้หมุนหมุนหมุนโอ้ยโคตรมันอ่ะเฮ้ยขับง่ายแบบนี้ก็สนุกดีเหมือนกันครับ
Puts the fear of God in me.
บืน ไปครับ ค่อยๆนะอย่าล้มนะ <laughs> อย่าล้มอย่าอย่าตกนะเออ
So be it. That's the right move, ain't it?
มาทุกคนใกล้ถึงแล้วล่ะผมดูทรงแล้ว ยิงได้ด้วยวะ มันต้องเป็นเครื่องบินพลเรือนแบบไหนที่ติดติดเครื่องติด machine gun ติดระเบิดแบบนี้วะ เดี๋ยวเพิ่งมีคนมาให้ผมยิงนะครับใจเย็นนะ
Still, makes my goddamn
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
that I gotta uproot from the place my family
โอเคฝั่งนี้ครับ
put together. They earned every inch of this
อืมไปไปไปเฮ้ยเฮ้ย
Now I gotta lose it to
มีเหรอ
little twerp and his posse of
มีคนเหรอมีคนเหรอ
Fuck it. You don't mess with the Rise without leaving a scar.
โอเคค่อยว่ากันครับ
Long kiss goodbye, partner.
อุ้ย มาทุกคนผาดโผนกันหน่อย
You should be flying
ผาดโผนกันหน่อย
Light up any Peggies you see. And if you see any Bliss tankers,
Destroy เหรอ
sky high.
โอเคไต่ระดับขึ้นนิดนึงครับ ยิงเข้าไป
Poisoning our water supply. Check out the irrigation reservoir or places like it.
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แม่มาครับทุกคนเดี๋ยวไต่ระดับขึ้นไปหน่อยนะ
But look at you being an ace in that thing.
ไต่ระดับครับไต่ระดับเออโอเคระเบิดน่าจะลงตรง เอ่อตรงกลางพอดีหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ครับ โอเคมาทุกคนไต่ระดับหน่อยสามร้อยเมตรครับโอเคมา ตรงไหน ตรงนี้ใช่ไหมจัดให้ครับ ขอเน้นๆลงไปซึม โคตรตึง ไปต่อครับ งงอะดิ มี Air Defense ด้วยอย่างปั่นแหละ <laughs> โอเคครับทุกคนมา เอ่อต่อไป ยิงไปก่อนครับ เขาเรียกว่ายิงขู่กระสุนไม่จำกัดอยู่แล้วครับชิวๆครับ เฮ้ยเอาหมดเฉย <laughs> โอเคไม่เป็นไรครับ มา ไปเลย จบจบบินขึ้นครับไต่ระดับขึ้นไปโอเค โรหนึ่งที โอเค ของจริงเครื่องบินแบบนี้โรไม่ได้นะครับ เอา living mission เฉยโอเคกลับไปก่อนครับ หักหัวแบบนี้เลยทุกคนเวียนหัวนิดนึงนะ <laughs> โอเคไปกันต่อครับ มีอะไรอีกไหมมีอะไรให้ทำอีกไหม
Now, people say landing is the hardest part, but I'll show you how to do it.
บึ้มไปน้อง
Get the runway in front of you while steadily lowering your
โอเค เดี๋ยวไปหารันเวย์กันครับ landing ตรงไหนเอ่ย โอเคผมเจอละ ช้าๆครับ มันลดความเร็วยังไงวะ โอเค slow down โอเค เพิ่มความเร็วนิดนึง slow down โอเค เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วก็เลี้ยว แบบนี้เฮ้ยแจ่มจัดเราก็มีฝีมือในการขับเครื่องบินอยู่เหมือนกันนะเนี่ย <laughs> โอเคครับ เฮ้ยสนุกจัดเลย
Oh my God. Oh my God, look at her. Son of a bitch, you did it.
ใจเย็นเพื่อนอย่าเพิ่งด่าเรา เชียดขี้แม่งเป็นแบบ
Kim!
เป็น
The plane's back!
เป็นเครื่องบินที่ติดอาวุธอะ โคตรโคตรโหดอะ
Hey, come on, let's turn her around.
มันติดอาวุธได้ด้วยเหรอวะ
Come on, grab on.
น้ำหนักมันจะไม่เกินใช่ไหม โอเคครับเดี๋ยวเข็นเข็นกลับเข็นกลับซองกัน โคตรเฟี้ยวอุ้ยไม่ตกโทษที
You know, this is the first time in a long time I feel like shit's actually going my way.
ต้องบอกเลยว่าโคตรมัน
Kim, come on! Please tell me they didn't fuck with her.
ไม่มีอะไรขับทุกอย่างทุกอย่าง ปกติหมดครับ
This plane's been in my family for three generations.
จะลองขับดูก็ได้นะเรายิงให้ดูแล้วโคตรมันบอกเลย
Kim, you coming? I swear, that woman's...
ได้ของคืนแล้วโอ้โหดีใจใหญ่ผมก็อยากได้นะขอผมสักลำได้ไหม
My grandpa first got it when he got back from World War Two.
ผมไม่เอา ปืนเอาอะไรก็ได้แบบปลดล็อก airplane ให้ผมสักลำ
It was his pride and joy. But I made a few modifications over the years. Kim, would you just hurry up?
เฮ้ยชิบหาย เอ้ยแม่งมีโอ้โห แม่งมี air support โหดกว่าเราด้วย
Just won't let up.
ชิบเป่งแล้วอันนี้แม่งเครื่องบินรบเอ้ยชิบเป่งโดนยิงไปแล้ว
Jesus Christ.
เฮ้ยมันจะไม่จบง่ายเหรอวะ
There, but you were a fucking beast on the ground. I'll hit him high, you hit him low. What do you say, partner? Hoorah!
เยี่ยมาว่ะ
Kim, you stay inside till I get back!
เอ้ายังไม่จบ ยังไม่จบ จบปะเนี่ยโอ้โหมาครับทุกคน เรามี air support เราต้องบุก โอ้โหนึกว่าจะจบง่าย อันนี้ยังไม่จบใช่ไหม ยังไม่จบไปกันต่อ มา destroy โอเค โหกูมีรถมากมั้ง อยู่ไหนวะ เข้าบ้านก่อน ไอ้เวนชั่วเอ้ย เฮ้ย อะไรครับหัวไม่มิดนะ ปาดเตะเข้าให้ อยู่ไหนวะ โอเคกันไว้กันไว้ ปาระเบิดเข้าไปกลับเข้าบ้านแค่นั้น นี่อะไรอยู่ไหนอีพวกชั่ว มานี่มานี่เลย อยู่ไหนอีกฝั่งนู้น ไปเลยเฮ้ยเข้าบ้านกูทำไมใจเย็นพ่อหนุ่ม <laughs> ปาระเบิดเข้าบ้านตัวเอง เอาชิบหายประตูหายแล้ว ข้างหลังมีไหม ข้างหลังยังเคลียร์อยู่โอเคขึ้นบน เหลือตัวเดียวละ แม็กหมดอีก ใจเย็นพ่อหนุ่ม เรียบร้อยยังไม่ตายจบ จบไหมยังไม่จบอยู่ไหนวะ โอเค หลังธงพี่แสกให้เลยน้องน้อง อยู่ไหนอีกมีอีกไหม หมดไหมหมดโอเค โอเคครับไปต่อ โอ้โหชิบหาย ลงก่อน มึนละดี เพื่อนไปไหนหมด ไม่รู้ ยิงก่อน ยิงก่อน ยิงไปก่อน อย่าชุบเพื่อนไม่ให้ชุบ ไม่ให้ชุบ ไปเลย ไม่มีของดีเฮ้ยเฮ้ยมี sniper ด้วย เฮ้ยอยู่ไหน ถอยก่อน ถอยก่อนถอยก่อน โอเค โอเคมาทุกคนต่อพอดีสายเข้าครับขออภัยด้วยอยู่ไหนวะผมต้องไปตรงไหนเอ่ย เอ่อข้างบนโอเคโอ้โหขัดจังหวะหมดเลยใครโทรมาตอนนี้กำลังนัว โอ้โหเดี๋ยว อยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ อย่าอย่ายิงของเพื่อนผมมีกล้องแล้วมันละทีนี้ ข้างบนโอเคมาเลยครับทุกคนเน้นๆเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหเฮ้ยแม่งยิงแรงจริงว่ะ ทุกคนผมจะตาย sniper เกมนี้คือแบบ โคตรนรกโหไม่ได้ว่ะ เฮ้ยตกแบบนี้โอ้ ชิบเป่งเอ้ย ไม่ได้ หมอบก่อนโอ้โหไม่มียาเอาไงดีวะ ผมโดน sniper ยิงตอนนี้คือจบเลยนะเว้ย ชิบหายแล้ว โอ้โหทุกคนโอเคโหขอบคุณมากที่ regen เลือดให้ผม ใครมันมาอีกไปก่อน มีเยอะด้วย มาเป็นบอยแบนด์เอาไปเลยมาเป็นบอยแบนด์แบบนี้ นั่นแหละเน้นๆจัดให้งามๆขอ regen เลือดก่อนได้ไหมอย่าเพิ่งใจเย็นพ่อหนุ่ม ไปไหนอีกวะอยู่ตรงนี้ หนึ่งคนทำอะไรครับพี่ ทำไมไม่ตามเพื่อนแตกฝูงเฮ้ยเหี้ยแม่งมาเป็นฝูงเอาไปเลยไดนาไมต์ ฟังเสียงแล้วไปต่อไหนจบไหมไม่จบด้วย อืมไม่จบผมเรียกให้เอง จบไหม ยืนงงอยู่นั่นแหละ ยิงยิงจบไหมไม่จบผมจะจบแทนแล้วนะ โอ้โหแม่งคนเยอะด้วย วิ่งมามาเลยครับเฮ้ยมันมีเยอะจัดเลยว่ะ เอาไปเลยน้อง ยิงกดไว้ นั่นแหละ โอ้ยชิบหายแม็กหมด อย่าพึ่งอย่าพึ่งขอฮิว ไม่มีเลือดแล้ว โอ้โหมีแต่ปืนพกขอก่อนเลยเข้าบ้านก่อน ยาไม่ใช่ยาโอเคขอรีเจนแป๊บ ชิบหายเข้าไม่ได้ โอเคไปกันต่อครับแค่นี้ โอเคไปกันต่อไปกันต่อใจเย็นนะพ่อหนุ่มโหมันมีอยู่คนเดียวเอง จบเพื่อไปปืนพกมันดูดีกว่าวะ โน้ตยังไม่อ่านค่อยว่ากันไม่มีเวลาเล่นเกมใครมันมาเล่นเกมตอนนี้ โอเค เรียบร้อยหรือเปล่าอันนี้คือเสร็จแล้ว ยังไม่เสร็จอีกเหรอ โอเค วู้โคตรมันครับภารกิจวิงแมนบอกเลยว่าแจ่มสนุกดีครับโอเคทุกคนขอบคุณทุกคนที่รับชมกันมาถึงตอนนี้นะครับผม ไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับเกม Far Cry แล้วเจอกันใหม่ครับบาย